นี่คือที่สุดของโน้ตบุ๊ก Gaming ในปี 2023 CPU ต้องโหด การ์ดจอ TGP ต้องมาจัดเต็มแล้วหน้าจอเนี่ย ต้องมาแบบสีตรงพร้อมเฮิร์ตซ์สูงถึง 240 เฮิร์ตซ์นี่คือ ROG Strix G18 หน้าจอใหญ่ 18 นิ้ว โคตรแรงในปี 2023 แรงขนาดไหน ไปชมกันครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมอยู่กับโน้ตบุ๊ก ROG Strix อีกหนึ่งเครื่องนะครับที่เรียกได้ว่าอัดสเปคมาโหดมาก ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอไม่ว่าจะเป็นระบบระบายความร้อน หรือแม้แต่กระทั่งในส่วนของตัวการ์ดจอที่ให้ค่า TGP มาค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าเครื่องนี้ไม่ธรรมดา อย่างแรกเลยในส่วนของตัวหน้าจอก่อนนะครับ เป็นหน้าจอแบบ ROG Nebula Display นะครับ 18 นิ้ว 2K นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2,560 คูณ 1,600 ซึ่งหน้าจอตัวนี้มันมีความพิเศษในเรื่องของตัวอัตรา refresh rate อย่างที่บอกไปคือ 240 เฮิร์ตซ์แถมมีในเรื่องของระบบ G-Sync กันภาพฉีกขาดได้ด้วยนะครับ เรื่องของค่าสีตรงแบบ 100% DCI-P3 ความสว่างของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 500 nit ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวกล้องด้านบนตัวนี้ยังคงมีให้นะครับ หลังจากที่มีเสียงบ่นว่าโน้ตบุ๊ก ROG หรือ ASUS สมัยก่อนเนี่ยชอบตัดตัวกล้องเว็บแคมออกไป ตอนนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยยังคงเป็นในรูปแบบของ HD อยู่ ไม่ยอมยัดใส่แบบ Full HD มาให้นะครับผมในส่วน body ด้านหลังครับ เรามาดูกันสักเล็กน้อยนะครับ ความสวยงามเครื่องนี้คือแบบเน้นเรียบมีโลโก้ ROG อยู่ทางฝั่งนี้มีขีดป้านออกมาที่เรียกว่าสวยงามมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ มีเขียนคำว่า Republic of Gamer เอาไว้เล็กๆ ตรงสันตรงนี้ มีทำการตัดสีเป็นสีดำสีเทา รูระบายความร้อนเนี่ยยังคงคอนเซปต์อย่างที่ผมเคยรีวิวไปในช่วงต้นปีนะครับว่า ROG จะไม่มีแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายนะครับ ไม่ใช่การเมืองนะครับ แต่ว่าแบ่งที่นี้ก็คือแบ่งเรื่องของการระบายความร้อน สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีซีกด้านซ้ายกับซีกด้านขวา แต่ชุดระบบ cooling รอบนี้เนี่ยเขามาเป็นแบบแนวยาวจัดเต็มทั้งทุกส่วนนะครับทำให้การระบายความร้อนเนี่ยระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้ติดไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับมาพร้อมกับ Full Function ไฟ RGB จัดเต็ม เราจะเห็นว่าเขาจะมีตัวไฟ RGB ที่ส่องตรงโต๊ะตัวนี้เป็นเส้นสว่างสวยงามคุณสามารถปรับแสงไฟได้แบบตามอิสระผ่านตัวซอฟต์แวร์ ASUS Armoury Case นะครับ ในส่วนคีย์บอร์ดครับ มีในส่วนของตัว numpad มาให้ใช้งานเพียบพร้อม มีมัลติมีเดียที่คุณสามารถปรับฟังก์ชันต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวโหมดพัดลมนะครับ ปรับโหมดเป็น performance คุณอยากจะปรับอะไรต่างๆเนี่ยคุณสามารถกดได้เซตได้ ปิดไมโครโฟน เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับทำได้ทั้งหมด แต่ความเจ๋งของเครื่องตัวนี้คือสเปคครับ CPU ติดสติกเกอร์ไว้เป็นตัว Intel Core i9 ในรหัส 13980HX หมายความว่ามันคือ CPU ตัวที่แรงที่สุดในฝั่ง Intel ที่อยู่บนโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ ความเร็ว Turbo Boost เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 5.6 กิกด้วยกันนะครับ และในส่วนตัวการ์ดจอเครื่องนี้เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ใส่การ์ดจอตัวท็อปนะครับ เพราะว่ารุ่นที่ใส่การ์ดจอท็อปผมเคยรีวิวไปแล้ว ตัวนี้เน้นสำหรับคนอยากจะ save งบประหยัดตังค์นะครับ เครื่องนี้บอกก่อนนะไม่ถึงแสนนะ ไม่ถึง 90,000 ด้วยนะครับ เดี๋ยวหลายๆคนจะแบบโอ้ยพี่มาอย่างเงี้ยเป็นแสนแน่นอนไม่ถึงนะครับการ์ดจอเป็นตัว RTX 4070 นะครับ ซึ่งตัวนี้เขามาพร้อมกับตัว Mux Switch และค่า TGP ของตัวการ์ดจอเนี่ยคือให้มาแบบจัดเต็มระบบจริงก็คือ 140 วัตต์ ไม่ใช่ว่า 4070 แบบ 75 วัตต์ 110 วัตต์ หรือว่าบางทีแบบ 60 วัตต์อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่นะ เครื่องนี้คือให้มาแบบเต็มๆ 140 วัตต์ ไม่มีกักนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อบ้างดีกว่าสำหรับโน้ตบุ๊ก ROG เรื่องของการดีไซน์พอร์ตเนี่ยผมค่อนข้าง happy มากนะครับ รูระบายความร้อนด้านขวายังคงมีมาให้นะครับ แล้วก็มีตัวพอร์ต USB Type A อีก 2 พอร์ตด้วยกันนะครับ ซ้ายมือตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัวช่องระบายอากาศ มีในส่วนของตัวช่องสำหรับการเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ 280 วัตต์ ตัวค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว มีช่อง LAN RJ45 มีช่อง HDMI มีตัวพอร์ต Thunderbolt นะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวแจ็ค 3.5 เอาไว้เสียบหูฟังไมโครโฟน เครื่องนี้คือมีให้มาครบมากนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 3 กิโลด้วยกัน ก็เรียกว่าค่อนข้างหนักใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ตามสเต็ปของโน้ตบุ๊ก gaming ด้านหลังเรามาดูกันดีกว่านะครับ ตัวเครื่องนี่คือแบบทำดีไซน์มาสวยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ด้านข้างตรงนี้เนี่ยเขามียางรองหรือว่าทำจุดยกค่อนข้างสูงนะครับ เพื่อที่จะให้เวลามันวางลงไปปั๊บเนี่ยรูอากาศมันสามารถเข้าได้รอบทิศทาง อันนี้คือเขาดีไซน์เอาไว้นะครับ และในเรื่องของระบบ cooling หรือด้านในเนี่ยเอาเป็นว่าเราไปเปิดดูฝาด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับ แกะออกมานี่ความคือมาความจัดเต็มนี่คือตามสไตล์ ROG จริงๆนะครับ พัดลม 1 2 และ 3 พัดลม 2 ตัวนี้เป็นพัดลมที่เอาไว้ระบายความร้อนนะครับ ซีกบน ซีกบน ซีกข้าง ซีกข้างนะครับ แต่พัดลมในส่วนตรงนี้มันจะเป่าความร้อนสะสมภายในตัวเครื่องที่มันจะอยู่ในโซนของตัว heat pipe เนี่ยเขาจะมีการกันโฟมเห็นไหมครับ มีการกันโฟมไว้ก็คือเป่าไอความร้อนบริเวณ heat pipe ที่มันแผ่ออกมาให้ออกไปทางด้านหลังให้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ในส่วนตัวแรมครับเครื่องนี้เป็นแรม 2 สล็อตนะครับเขาติดตั้งไว้ตรงนี้เลยนี่ 32 กิก ในส่วนตัว M.2 นี้ 1 ช่องนะครับมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว และถ้าสมมติเราอยากจะอัปเกรดเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีอีก 1 ช่องก็มีตัวแผ่นสีดำๆปิดเอาไว้อยู่ คุณสามารถลอกแล้วก็เปิดใช้งานได้นะครับในส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับความจุเนี่ยจะอยู่ที่ 90 วัตต์อาวด้วยกันนะครับก็เป็นแบตเตอรี่ก้อนแบนๆอยู่ตรงนี้ เรียกได้ว่าก้อนค่อนข้างใหญ่มากนะครับส่วนตัวการ์ด Wi-Fi จะอยู่ใต้ตรงนี้นะครับเผื่ออนาคตใครอยากแกะอัปเกรดนี้สามารถแกะได้อ๋อลืมบอกไปในส่วนตัว heat pipe นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 มี heat pipe ทั้งหมด 7 เส้น ดังนั้นการระบายความร้อนผมไม่ค่อยห่วงเลยนะครับ คิดว่าน่าจะระบายความร้อนได้แบบสบายๆ แล้วก็ในเรื่องของตัวไฟ RGB ตรงนี้ อันเนี้ยรุ่นก่อนหน้ามันจะมีคนบ่นนะครับ เวลาคนแกะออกมาอัปเกรดอะเผลอดึงสายตัวนี้ชอบขาดใช่ไหมครับ รอบนี้ ROG ดีไซน์ใหม่สายแพรจะอยู่ด้านข้างเครื่องแล้วก็แบนตรงนี้นะครับ เวลาเปิดฝาเนี่ยก็ไม่ต้องระมัดระวังตัวสายมันจะขาดแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างดีมากๆ นี่คือทั้งหมดของด้านในตัวเครื่องนี้ เรียกว่าจัดเต็มเวอร์วังอลังการ แต่สุดท้ายท้ายที่สุด เราต้องไปดูในเรื่องของการใช้งานจริงๆครับว่าเล่นเกมมันยังไง การระบายความร้อนมันยังไงนะครับ เพราะว่า Thunderbolt 4 ก็มีมาให้ SSD ก็1 เท แรงจริงหรือเปล่าไม่รู้ไปดูกันดีกว่าปะดูสเปคลึกกันนะครับ เครื่องนี้จะเป็น i9-13980HX ตัวท็อปของ Intel นะครับ เป็น 8P Core 16E Core 32 Thread ไม่น่าเชื่อเลยนี้โน้ตบุ๊ก 5.4 GHz เป็นเรื่องเด็กๆไปแล้ว ตัวเครื่องเนี่ยอยู่บน body ของตัว G814JI นะครับ รองรับ PCIe 5.0 ในส่วนของ RAM เนี่ยเป็น DDR5 32 GB bus 4800 เป็นแบบ Dual Channel นะครับ แล้วก็ RAM ตัวนี้เป็นของ SK Hynix การ์ดจอเนี่ยมี On CPU Intel UHD แล้วก็มีการ์ดจอแยกเป็นตัว RTX 4070 นะครับ ซึ่งตัวนี้ 5 นาโน มี VRAM 8 GB เพียงพอต่อหน้าจอ 2K ที่เป็นแบบ 16 ต่อ 10 สบาย ๆ เลยนะครับ แล้วก็ driver ลงรุ่นล่าสุดเรียบร้อย Resize Bar สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ Max TGP อย่างที่บอกไป 140 วัตต์ ในส่วนของตัว Benchmark ครับ Single Thread เนี่ยอยู่ที่ 866 Multi Thread เนี่ยอยู่ที่ 14,062 ด้วยกันก็จริงๆ เวลา bench อ่ะมันก็จะสูงๆประมาณนี้แล้วก็บางครั้งก็จะลดเพิ่มแล้วแต่อุณหภูมิห้องนะครับ ตอนนี้ผมมา test ห้องแอร์ที่เย็นขึ้นก็ได้คะแนนเพิ่มขึ้น ถ้าตอน test อุณหภูมิที่ร้อนกว่าก็จะได้คะแนนน้อยกว่า นี่ตอนนี้ Single Thread Multi Thread เพิ่มขึ้นทั้งหมดเลย เพราะว่าอันนี้เพิ่งเริ่มเปิดแอร์นะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมอย่าง Cinebench R23 ครับ Multi Thread เนี่ย 32,000 นะครับ แล้วก็ Single Core เนี่ยอยู่ที่ 21,300 แล้วก็ถ้าเราลอง test ดูเนี่ย บอกตรงๆ แป๊บเดียวเท่านั้น โอ้โห 32 thread ไม่แปลกใจนะครับ แล้วก็ CPU ตัวนี้แรงกว่าตัว Threadripper 2990WX ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คะแนนสูงกว่าประมาณ 2,000 แต้ม อันนี้ถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจมากๆ เดี๋ยวเราลองดูคะแนนใหม่อีกรอบนึงก็ได้หลังจากเปิดแอร์ช่ำๆ 32,099 ผมว่าน่าจะมาเกือบ 33,000ครับ รอกันปึ๊บปึ้งอ้าวคะแนนลดอาจจะเพาะซูมไปขยับไปขยับมาก็อยู่ใน range ประมาณ 32,000นะครับ แล้วก็ในส่วนตัว SSD นะครับ เครื่องนี้เนี่ยได้ read อยู่ที่ 4,697 write อยู่ที่ 3,622 นะครับ Random 4K 50 แล้วก็ 117 Random 4K แอบต่ำไปนิดนึงได้ SSD ความจุ1 TB นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว PC Mark 10 ครับ คะแนนเนี่ยจะอยู่ที่ 8,383 ถือว่าค่อนข้างสูงมาก ที่มันไม่แตะ 9,000 ก็เพราะการ์ดจอเป็นแค่ 4070 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว 3D Mark Time Spy ครับ เครื่องนี้ได้คะแนนที่ 12,722 นะครับ Graphic Score 12,162 ไปลองดูตัว Fire Strike กันบ้างครับ ได้คะแนนอยู่ที่ 26,884 โอ้ยแรงใช้ได้เลยนะ แล้วก็ตบท้ายด้วยตัว Geekbench ครับ ตัว Geekbench 6 นะครับ ตัว Single Core เนี่ยอยู่ที่ 2,838 แล้วก็ Multi Thread เนี่ยอยู่ที่ 17,319 เรียกได้ว่าโคตรแรงไปลองทดสอบการเล่นเกมกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร The Last of Us เกมแรกนะครับ ถ้าสมมุติเราปรับสุดเนี่ย แรมการ์ดจอเต็มครับ อันนี้ต้องบอกกันตรงๆว่าแรม8 GB 2K ปรับสุดแม่งไม่พอเหมือนกันนะตอนรีวิวนี่ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยมันพอนะ แต่พอเจออย่างนี้เข้าไปเกมเดี๋ยวนี้แรม8 GB อาจจะขึ้นหืดนิดๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Graphic Quality ผมปรับ Preset เป็น Ultra ถ้าสมมติ High เนี่ยจะพอแต่อยากจะลอง Ultra ดูก่อนนะครับว่ามาเล่นไหวไหม ไม่เปิด Upscale ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อุณหภูมิ CPU เนี่ยอยู่ประมาณ 70 องศาถึง 76 องศานะครับ อุณหภูมิการ์ดจอ 68 องศาเรียกได้ว่าค่อนข้างเย็นมากนะครับ แล้วก็ โอ้ยภาพแม่งสวยมากเลยคือด้วยตัว ROG Nebula Display นี่คือสุดจัดแล้วเป็นโน้ตบุ๊กได้หน้าจอ 18 นิ้วอ่ะ สุดจริงนะครับรายละเอียดอะไรต่างๆ นี่คมกริบนะครับ แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่าคุณอยากจะเล่นให้ลื่นจริงๆอ่ะ อันเนี้ยผมแนะนำนะครับให้ปรับตัว Quality ให้ลงมาเหลือ High ครับ คือไม่ใช่ว่าตัว GPU การ์ดมันไม่แรงพอ แต่ว่า RAM การ์ดมันค่อนข้างเต็มนะครับ พอเราปรับลดลงเนี่ย RAM การ์ดลดลงมาเหลือ6 กิกก็ได้ frame rate เพิ่มขึ้นมาเป็น 48 นี่คือไม่ใช่ upscale นะครับ ไม่ได้ใช้ upscale แต่อย่างใด โอ้ยตก นี่ เล่นได้เลย อ่ะ แต่แน่นอนของมันมีเราก็ต้องใช้ใช่ไหมครับ ลองไปเปิดตัว upscale กันดูนะครับ เป็น NVIDIA DLSS นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราจะปรับให้เป็นแบบ performance mode นะครับ apply ครับ และเราก็ปรับในส่วนของตัวความสวยงามภาพกลับไปที่ Ultra นะครับ ดังนั้นตอนนี้ผมปรับสุดแล้วใช้ตัว DLSS ในการช่วยนะครับ นี่ เฮ้ย frame rate มาดีขึ้นเลยอะ ภาพคือแบบสวยงามกว่าเดิมเยอะมากนะครับ ปึ๊บ 50-60 เฟรม เรียกว่าเอาจริงๆ 4070 ยังคงสามารถเล่นได้ทุกเกม คือถ้า The Last of Us เล่นได้ขนาดนี้คือได้ทุกเกมจริงๆ แต่ถ้าคุณอยากจะแบบปรับสุดแบบเต็มจริงๆ เต็ม steam บนโน้ตบุ๊กเนี่ยอาจจะต้องไป 4080 นะครับ ไปเราไปลองเกมอื่นต่อกัน Call of Duty Modern Warfare ภาค 2 นะครับ ปรับแบบสุดทุกอย่าง 2K นะครับ 16:10 DLSS อันนี้ปรับไว้นะครับ เป็นรูปแบบของ Ultra Performance นะครับ แล้วก็ Preset เนี่ยเป็นแบบ Extreme เราไปลอง test กันดูครับว่าเครื่องนี้ได้เท่าไหร่กัน เข้าฉากมานะครับ frame rate เนี่ย100กว่าเลยนะ 130อุ้ยใช้ได้เลยอะแล้วก็การ์ดจอนี่กินไฟไปประมาณ 83 วัตต์ด้วยกันนะครับ ความร้อนอยู่ที่ 66 องศา ส่วน CPU นะครับ จะอยู่ที่ 85 แล้ว เกมนี้จะเป็นเกมแนว Open World ที่กินตัว CPU มากกว่าก็จะอุณหภูมิสูงกว่านะครับ แล้วก็แรมของการ์ดเนี่ย 6.7 กิก เรียกว่ายังพอกินพอใช้งานครับ เหลือพื้นที่ว่างอีกกิกนิดๆนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูสรุปเฟรมกัน ออกมาเรียบร้อย frame rate ที่ทำออกมาได้อยู่ที่ 145 เฟรมนะครับ CPU นี่คือไม่มีปัญหาขวดแน่นอนใช้งานกันสบายๆเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว GPU เนี่ย 147 เฟรมนะครับ เรียกว่าเล่นได้ชิลไปดูเกมต่อไปกัน ลอง Forza Horizon 5 นะครับ 2K เหมือนเดิม ปรับสุดแบบเดิมไปครับ เปิดมาเนี่ยก็ frame rate 80 กว่าเฟรมนะครับ แต่ว่าจริงๆ ผมมองว่าเครื่องนี้มันยังได้ powerful มากกว่านี้นะ แต่ว่าลองสังเกตตัวแรมการ์ดจอสิ 7.9 เรียบร้อยนะครับ คือแรมเต็มไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ถามว่าเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะครับ อันนี้คือ 81 82 เฟรม CPU นี่คือ 70 องศาเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว GPU 64 นะ แล้วต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้เปิดตัว DLSS หรือว่าตัว Frame Upscale อะไรต่างๆ ทั้งสิ้นเลย ก็เล่นได้สบาย ถ้าสมมุติเปิดพวก DLSS อะไรต่างๆ นี่ก็100 เฟรมทะลุอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปลองดูสรุปเฟรมกันดีกว่าว่าจบที่เท่าไหร่ปะ frame rate ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ 83 frame rate ด้วยกัน ใช้งานกันแบบ โอ้โห เหลือกินเหลือใช้สำหรับ 4070 บนโน้ตบุ๊กไปเดี๋ยวลองอีกสักเกมหนึ่งว่าเป็นยังไงกันบ้างไปครับ Hogwarts Legacy เกมสุดท้ายกัน 2K นะครับ DLSS เปิดไว้ที่ Ultra Performance และเปิดตัว Reflex Low Latency On บวก Boost นะครับ ในส่วนของตัวกราฟิกเนี่ย ปรับสูงสุดนะครับ ก็จะเป็นแบบ Ultra ลองดูกันครับ บอกได้เลยว่าไหนคือเกมกินสเปคโธ่บอกแล้วปีนี้มันปีของ The Last of Us ครับ กินสเปคสุดแล้ว เกมนี้นี่ชิวๆไปเป็นที่เรียบร้อย ลื่นแบบหัวแตกหัวแตนนะครับ สบาย 130 กว่าเฟรม แต่ก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่เปิดตัว DLSS นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราปิด DLSS อยากลองพลังดิบ เน้นภาพสวยที่สุด ลองดู ไป Frame Generate ปิดนะครับ On บวก Boost Off นะครับ แล้วก็ในส่วน DLSS นะครับ ติ๊ก none ไปนะครับผมก็จะ render ที่ 2K จริงๆละ ฟึบเฟรมก็จะหล่นหวบห้าบ 58 เฟรม 60 เฟรม เฮ้ยมันก็ยังเล่นลื่นนะ ผมมันก็ยังโอเลยนะ คือไม่ได้ว่าแบบมันย่ำแย่ขนาดนั้น ซึบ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  สบายครับ นี่มีประตูลับด้วย เสร็จปุ๊บออกไม่ได้ฮาเลย ปุ๊บ70 กว่า อุณหภูมิเครื่องก็คือ 65 องศา 75 องศา ตามนี้ การ์ดจอเกมนี้จะกินไฟไปถึงแบบ 90 กว่าวัตต์เลยนะ 95 97 เกือบ100 วัตต์กันเลยทีเดียวครับ เป็นไงครับสำหรับเจ้า ROG Strix G18 เครื่องนี้ไม่ธรรมดาเลยคือมาแบบแรงมาก ผมมองว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการประสิทธิภาพ CPU สูงๆ คนที่ต้องการตัดต่อ คนที่ต้องการ render คนที่ต้องการทำงานแบบ 3D นะครับ การ์ดจออาจจะไม่จำเป็นต้องแรงสุดแบบ 4080 4090 4070 เนี่ยก็เหลือแล้วนะครับ แถมมัน save งบด้วย เนื่องจากว่าราคาเครื่องนี้อยู่ที่ 84,990 บาทนะครับ ประหยัดตังค์ไปได้หลายหมื่นเหมือนกัน เพราะว่าถ้าสมมติคุณจะเล่นตัว 4080 4090 เนี่ย ราคาเครื่องก็คือแสนแสนสองนะครับ ตัวนี้ 84,990 บาท ถือว่าราคายังคงดีกว่ารุ่นพี่พอสมควร ก็ลองดูครับสำหรับโน้ตบุ๊กที่เอาไว้ใช้งานได้หลากหลาย มีตัว Perfect Warranty นะครับ ที่สามารถเคลมได้แล้วก็ในเรื่องของสีสันก็ตรง ระบายความร้อนก็ดีเยี่ยม ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ก่อนปิดคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ